พระกับหวยมันเป็นของคู่กัน พระให้หวยมีเยอะแยะ ให้ถูกให้ผิดอยู่ที่ดวงของคนแทง รายนี้สีกาพี่ได้หวยจากพระน้องชาย คิดว่าเลขเด็ดแทงหมดกระเป๋า แต่ที่ไหนได้ถูกรับประทานเรียบแค้นต่อว่าสุดท้าย พระน้องชายเลยชักอาวุธสังหารพี่สาวตายคามือ อนาถแท้ ใต้รอยบาทของสมเด็จพระสมณโคดมองค์ตถาคตเจ้าได้เพียรสั่งสอนเวไนยสัตว์ใหญ่น้อย ให้เลิกละปวงอบายบาปทั้งหลาย นำเอาการเกื้อกูลและอภัยต่อกันเป็นปฐมแห่งการครองตนในสังคมสืบทอดกันมามากกว่า260ทศวรรษ โดยมีปวงเหล่าภิกษุสามเณรเป็นผู้สืบทอดคำสอนสู่พุทธบริษัทไม่ได้ขาดช่วง สังฆสาวกใหญ่น้อย ลาละกิเลสบาป ข่มกลั้นตนเองจากโลภโกรธหลง ครองตนด้วยสมถะ กักกันตนในวสันตฤดูเพียงในอารามด้วยเกรงว่าจะเผลอพลั้งไปเหยียบย่ำพืชพันธุ์เกษตรที่ชาวนาชาวไร่ไถดำวานตลอดทั้ง3 เดือน แม้สำรวมจนปานชนี้แต่ผ่านทุรชนก็ยังล้ำแนวอเวจีเข้าไปก่อเหตุสังเวชด้วยการปล้นชิง และสังหารสาวกของพระศาสดามิได้ว่างเว้นดังที่เราจะได้นำเอาเรื่องราวมานำเสนอต่อท่านผู้ฟังหลายครั้งหลายคราทำให้โจรเหล่านั้นมันไม่ละเว้นต่อพระสงฆ์องค์เจ้าบ้างเชียวหรือเป็นเพราะพระเองก็ดุจสามัญมนุษย์อื่นๆที่แม้ส่วนใหญ่จะเคร่งครัดในพระวินัยแต่กาฝากส่วนน้อยส่วนหนึ่งก็ยังบริบูรณ์ด้วยโลภโกรธหลง มิได้ละขาดอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียวก็พระพวกนี้แหละ ที่เป็นอุตริสงฆ์เที่ยวได้ไล่บอกหวยเบอร์ทำตนเป็นหมอผีเสกเป่ารักษาโรครับผูกดวงทำนายชะตาอนาคต ซึ่งยังมาไม่ถึงและแม้แต่กระทั่งขายน้ำมนต์ยังชีพแทนที่จะดำรงพระศาสนา ด้วยการเพียรอบรมสอนสั่งให้คนประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีงาม และที่ร้ายกว่านั้นอีก พระบางรูปก็สร้างความเสื่อมสู่ศาสนาด้วยการปาณาติบาตเสียเอง จนเดือดร้อนเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ต้องล้ำแดนสงฆ์ไปฉุดลากตัวมาลงโทษตามกฎหมายบ้านเมือง และเรื่องราวที่จะนำเสนอดังต่อไปนี้ก็เช่นกัน นับจากวันแรม1ค่ำเดือน11พระภิกษุบุญเลี้ยง อายุ 45 ปี ซึ่งจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมาก็ให้รุ่มร้อนหนักเพราะต้องสำรวมตนมิได้ธุดงค์ตระเวนโปรดสัตว์ตามบ้านญาติโยมมาตลอด3 เดือนเต็มดังนั้นเมื่อครบกำหนดพรรษาสิ้นสุด ตามข้อบ่งห้ามของพุทธองค์จึงเร่งรีบเดินทางมาพำนักที่บ้านญาติซึ่งมีทั้งแม่อันได้แก่นางลับและพี่น้องคนอื่นๆที่บ้านพักในไร่มันในตำบลหนองระเวียงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ที่พี่สาวของพระบุญเลี้ยง นั่นคือนางลำพองมารับจ้างเป็นคนงานไร่มันแห่งนั้น พร้อมกับสามีตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคม 2530 เป็นต้นมา จนเกิดเหตุในวันที่ 17 ตุลาคม 2530 ทางด้านสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองนครราชสีมา ภายหลังจากการที่พันตำรวจโทวรนิตทองมีสารวัตรสอบสวน ย้ายไปดำรงตำแหน่งสารวัตรใหญ่ ที่สภ.โนนไทยในจังหวัดเดียวกัน และได้พันตำรวจตรีเฉลิมชัยรัตนไพโรจน์มารับตำแหน่งแทนจนเช้าวันที่ 17 ตุลาคม 2530 ร้อยตำรวจตรีบัญญัติทั่งกลางร้อยเวรสภ.เมืองนครราชสีมา จึงได้เริ่มรับแจ้งเหตุร้ายเป็นรายแรกของเดือน ว่ามีการฆ่ากันตายที่ไร่มันสำปะหลัง ซึ่งเมื่อได้รับทราบร้อยตำรวจตรีบัญญัติก็วิทยุรายงานผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น จากนั้นจึงพร้อมด้วยพันตำรวจโทจักรินทร์พันตำรวจโทอำนาจพันตำรวจตรีนิคมและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เดินทางไปสอบสวนอย่างที่เกิดเหตุทันทีพร้อมด้วยสายตรวจ 191 จากศูนย์สุรนารีอีกเพียบ และที่บ้านพักคนงานกลางไร่มัน ซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียวก่อด้วยฝาอิฐบล็อกอันเป็นที่เกิดเหตุนั้นเจ้าหน้าที่ได้พบร่องรอยของการต่อสู้ และกองเลือดยอมใหญ่กระจัดกระจายอยู่ พร้อมกับอาวุธปลายแหลมเล่มหนึ่ง เปื้อนเลือดตกอยู่ในที่เกิดเหตุส่วนคนเจ็บทราบชื่อต่อมาว่า ได้แก่นางลำพองอายุ 52 ปีนั้น ญาติได้นำย้อนไปส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาและปรากฏว่า ได้เสียชีวิตในระหว่างการนำส่งนั่นเอง เมื่อร้อยเวรย้อนกลับมายังโรงพยาบาลได้ทราบผลการชันสูตรของแพทย์ว่านางลำพอง ถูกแทงด้วยอาวุธปลายแหลมที่พบในที่เกิดเหตุเข้าที่บริเวณหน้าท้องและชายโครงด้านซ้ายอย่างละหนึ่งแผล ศพของผู้ตายอยู่ในชุดผ้าถุงลายดอกเสื้อคอกระเช้าลายเช่นเดียวกันและจากการสอบสวนก็ได้ทราบว่า คนร้ายรายนี้นั่นคือพระภิกษุบุญเลี้ยงน้องชายของผู้ตายนั่นเอง เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2530 ทั้งพระบุญเลี้ยงและผู้ตายได้มีการทะเลาะกันเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องสลากกินรวบคือพระบุญเลี้ยง ได้นางลำพองพี่สาว แทงหวยเลข 31 พันตำรวจโทอำนาจอันอาจงามสารวัตรสอบสวน ได้เปิดเผยว่า แต่หวยออก 30 นางลำพองเลยตอบว่าพระบุญเลี้ยงว่าให้หวยไม่แม่นเกิดการทะเลาะกันเล็กน้อยแต่ญาติๆได้ห้ามปรามให้เลิกรากันไป ชนวนจากการใบ้หวยของพระบุญเลี้ยง แม้จะได้รับการห้ามปรามจากญาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งนางลับแม่เฒ่าวัย 74 ปีที่เป็นแม่ของทั้งสองฝ่าย แต่กระแสแห่งความไม่พอใจ ของทั้งคู่ก็ยังคงกลุ่นอยู่ ฝ่ายพระบุญเลี้ยงก็คิดว่าเมื่อก่อนที่เคยบอกให้ซื้อถูกนางลำพองก็ไม่เห็นเคยสำนึกบุญคุณทั้งที่การแทงหวยก็เป็นธรรมดาที่ย่อมจะมีผิดถูกบ้าง ก็ขนาดบางคนอุตส่าห์เอาเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ไปล็อกไว้ มันก็ยังเคยพลาดขนาดล็อกถล่มกันมาแล้วด้วยซ้ำไป เช้าของวันที่ 17 ตุลาคม 2530 ด้วยอาการกระฟัดกระเฟียด นางลำพองได้ช่วยกันกับนางสาวสมนึกผู้เป็นบุตรสาว จัดหาสำรับเครื่องข้าวหวานเพื่อถวายพระตามปกติที่เคยแต่วันนี้จะมีต่างกับวันอื่นๆอยู่บ้าง ก็ตรงที่ว่าเสียงบ่นว่าของนางลำพองดังขึ้นเกือบตลอดเวลา เอ็งเอาไปประเคนหลวงน้าของเอ็งสิวะ นางลำพองร้องสั่งแก่ลูกสาว โดยไม่ยอมนำไปถวายเองเช่นทุกวัน เป็นพระนี่วิเศษเหลือเกินจะอยู่จะกินก็มีคนจัดคนหาให้เสร็จสรรพ แม่ก็ไปว่าหลวงน้าแก่ ลูกสาวขัดคอเองไม่ต้องมาเถียงแทนกันนางลำพองตวาดลูกสาว ข้ายิ่งไม่มีเงินอยู่ยังจะมาบอกให้ข้าเสียเบอร์อีกหน่อยบอกแม่ว่าจะไปร้อยเอ็ดบิณฑบาตเงินยายมึงไปตั้งร้อย นึกว่าไปถึงไหนแล้ว กลับต้องมาเดือดร้อนให้ข้าทำให้กินอยู่นี่แหละ พอพูดเสร็จนางลำพองก็ตักข้าวใส่จานจนพูนแล้วก็เดินไปที่แคร่ ซึ่งวางสำรับอยู่ตรงหน้าพระภิกษุบุญเลี้ยงเสือกจานข้าวไปแม่ไว้เฉยๆ โดยไม่ยอมประเคนตามประเพณี โยมพี่ยังไม่ได้ประเคนพระบุญเลี้ยงเตือนด้วยอารมณ์หงุดหงิดที่ต้องทนนั่งฟังเสียงแดกดันของพี่สาวมาตั้งแต่เช้า ที่สำคัญที่สุดเป็นกิจวัตรที่ทุกวัน พระบุญเลี้ยงต้องกินยาทำใจวันละ18 ซองซึ่งญาติทุกคนรู้ดี และจะจัดหาไว้ถวายพร้อมจังหันทว่าวันนี้ นอกจากสำรับกับข้าวแล้วหามียาแก้ปวดดังกล่าวไม่ ไม่ต้องประเคนก็เห็นอิ่มทุกวันนางลำพองต่อว่าอีกคำ เรียกโทสะพระบุญเลี้ยงจนสุดกลั้น ขันติที่พุทธองค์สอน มันก็เหือดหายไปหมดสิ้น ความหิวทั้งข้าวและยาทำใจ ประดังเข้ามาจนลืมตัว พระบุญเลี้ยงคว้าจานข้าวเบื้องหน้าโยนไปตกตรงหน้าของนางลำพองพร้อมกับลุกเดินหนีเข้าไปเก็บสิ่งของเครื่องอัฐบริขารภายในห้อง เพื่อไปให้พ้นจากความวุ่นวายโดยหมายใจจะไปธุดงค์หรือไปอาศัยวัดที่อำเภอโนนสูงซึ่งมีพระที่รู้จักกันเป็นเจ้าอาวาสเมื่อเก็บสิ่งของลงย่ามเสร็จสรรพก็เดินกลับออกมานางลำพองซึ่งกำลังเก็บกวาดเศษอาหารที่ถูกพระบุญเลี้ยงเวียงกระจายก็เริ่มด่าพระน้องชายต่อเป็นชุดบวชเรียนเสียข้าวสุกเปล่าๆ3 บทแล้วไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้น สึกออกมาทำไร่มันช่วยกันยังจะดีกว่าอีกโทสะที่กำลังจะคลายของพระบุญเลี้ยง มันวูบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งผสมกับความหงุดหงิด ที่ไม่ได้กรอกยาทำใจเช่นทุกวัน พระบุญเลี้ยง เหลือบมองไปเห็นอาวุธปลายแหลมเสียบอยู่ตรงช่องลมผนังอิฐบล็อก และนั่นเองมารที่ผ้าเหลืองครอบงำไม่มิด มันก็แสดงฤทธิ์เดชออกมา พระบุญเลี้ยงถลันไปคว้าอาวุธดังกล่าว กระโจนเข้ากระซวกนางลำพองผู้เป็นพี่สาวสองครั้งซ้อน อีห่านี่บ่นดีนัก โอ้ยช่วยข้าด้วยไอ้เลี้ยงมันจะฆ่าฉัน เสียงหวีดร้องของนางลำพองทำให้นางสาวสมนึกวิ่งออกมาดู เมื่อเห็นร่างของแม่ทรุดลงไปนอนที่พื้น พร้อมกับของเหลวสีแดง กระฉูดออกมาไม่ขาดสายขณะที่หลวงนะยืนจังก้าถืออาวุธอยู่จึงได้ร้องห้ามปรามพร้อมกับวิ่งไปตามยายนั่นคือนางลับกับนายแจ๋วสามีใหม่ของแม่ให้มาช่วยเหลือเมื่อทุกคนมาถึงปรากฏว่าพระบุญเลี้ยงได้หายไปเสียแล้ว จึงรีบนำร่างที่อ่อนระทวยของนางลำพอง ส่งโรงพยาบาลแต่ปรากฏว่า นางได้ขาดใจตายเสียก่อนจึงนำความเข้าแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจดังกล่าวเนื่องจากเพราะระยะเวลาที่เกิดเหตุกับกว่าจะไปแจ้งความกินเวลานานพอสมควร แม้เจ้าหน้าที่จะได้สกัดตามสถานีขนส่งและท่ารถต่างๆก็ไม่มีวี่แวว พันตำรวจโทจักรินจึงได้มอบหมายให้พันตำรวจโทอำนาจ รับคดีไปสืบสวนติดตามตัวคนร้ายนั่นคือพระบุญเลี้ยงมาดำเนินคดีให้ได้ต่อไป และมอบศพให้ญาติมารับไปจัดการตามประเพณี ซึ่งก็ปรากฏว่าทางญาติเห็นเป็นผีตายโหงจึงจัดการเผาในเย็นวันนั้นนั่นเอง ส่วนทางด้านการติดตามตัวพระมือมีดนั้นเจ้าหน้าที่ได้พยายามออกสืบเสาะตามวัดเก่าๆ ที่พระบุญเลี้ยงได้เคยไปจำพรรษาอยู่หลายแห่งแต่ก็ไม่พบจึงคาดว่าพระบุญเลี้ยงคงจะหนีเตลิดไปไกลแล้ว แต่ในคืนวันที่ 19 ตุลาคม 2530 นายประสิทธิ์อายุ 22 ปี ราษฎรบ้านหนองตะลุมพุกซึ่งมีบ้านพักอยู่ไม่ห่างจากที่เกิดเหตุเท่าใดนักได้นำความมาแจ้งแก่ร้อยตำรวจเอกสมหมายกองวิสัยสุขรองหัวหน้าชุดสายสืบสภ.เมืองนครราชสีมาว่า มีพระทุศีลกินเหล้าเมาแออยู่ที่หนองตะลุมพุกให้ช่วยไปเอาตัวมาสึกเสีย เพื่อไม่ให้เป็นที่เสื่อมเสียแก่ศาสนาเมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงตอน4 ทุ่มก็ได้พบว่าพระที่เมาสุราและบ่นอะไรเงมงำอยู่คนเดียวนั้นคือพระบุญเลี้ยง ที่กำลังตามหาตัวกันอยู่นั่นเองจึงนำตัวไปจัดการสึกและคุมตัวไว้ก่อนเพราะเมาจนให้การอะไรไม่ได้ จนเช้าเมื่อส่างเมาพ่อชิดบุญเลี้ยงตัวดีก็ยอมรับสารภาพในข้อหาที่ตำรวจแจ้งและเผยว่าหลังจากได้สังหารพี่สาวแล้วได้หลบหนีไปที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่ดงลึกเขตกบินทร์บุรีพักอยู่2 คืนก็ตั้งใจจะย้อนมาขอโทษพี่สาวเพราะคิดว่าไม่เป็นอะไรมากแต่เมื่อมาถึงก็รู้ข่าวว่าตายแล้วก็เสียใจไม่กล้าเข้าบ้านจึงซื้อเหล้ามาดื่มดับความกลุ้มชาวบ้านไม่รู้ว่าเป็นคนร้าย แต่เห็นเป็นพระมีอาการเมาไม้จึงแจ้งตำรวจมาจับตัวในที่สุด ครับนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าว่าแปลกมากอีกเรื่องหนึ่งเพราะเท่าที่ได้ข่าวมา ก็มีแต่พระเป็นผู้โดนเบียดเบียน ส่วนรายนี้ กลับเป็นพระที่ลงมือสังหารพี่สาวแท้ๆของตัวเอง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเพราะทนเสียงบ่นไม่ได้หรือฤทธิ์ความหงุดหงิด ที่ไม่ได้กินยาแก้ปวดชนิดที่เคยกินวันละ18 ซองกันแน่แต่ที่แน่ๆก็คุกนั่นแหละโยม ครับ นี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ